แม่ผึ้งก็คือต้นแบบศิลปินที่ควรเอาแบบอย่างของศิลปินหลายๆคนมากเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ และคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักของ FC แฟนคลับ ที่รอกันมาของน้องต้นข้าวสุปรียา อย่างเนืองแน่นในวันที่ 13 มิถุนายน ปี 2568 ที่ผ่านมา และน้องต้นข้าวนะครับ ได้นำน้ำส้มไปแจกให้กับ FC แฟนคลับหลายท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้ และน้ำส้มเกล็ดหิมะจำนวน 500 แก้ว แจกให้กับนักท่องเที่ยว แฟนเพลง แฟนคลับ รวมถึงชาวบ้านที่มาเที่ยวภายในงานนะครับ และได้เปิดโอกาสสำหรับ FC แฟนคลับหลายท่านนะครับ ได้มาร่วมเซลฟี่ถ่ายรูปคู่ อย่างมีความสุขและเป็นกันเองมากๆ FC แฟนคลับของน้องต้นข้าวทุกคนต่างน่ารัก และอีกอย่างที่สำคัญก็คือ น้องต้นข้าวเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก ได้มากราบขอพร ราชินีเพลงลูกทุ่ง แม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดทับกระดาน และถ้าหากมีโอกาส ตั้งใจว่าจะมาทุกปีอีกด้วยนะครับ สิ่งแรกที่สำคัญก็คือ แม่ผึ้งคือไอดอลและเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต จนประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงที่โด่งดัง และอีกทั้งในช่วงหนึ่งของชีวิตของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์มีความละม้ายคล้ายคลึงกับชีวิตของน้องต้นข้าวอีกด้วยนะครับ และแฟนๆหลายท่านอาจจะได้เห็นชีวิตของน้องต้นข้าวในช่วงที่ยังไม่มีชื่อเสียง โดยน้องต้นข้าวได้พักอยู่กับคุณย่าสองคน และในตอนนั้นน้องต้นข้าวได้ไปแข่งขันในหลายๆรายการ ตอนนั้นน้องต้นข้าวอายุเพียง 11 ปี และอาศัยอยู่กับคุณย่าสองคน รายได้ก็มาจากการร้องเพลงเปิดหมวก ความฝันของน้องต้นข้าวไม่ต่างจากตอนนี้ คืออยากได้ทุนในการสร้างบ้านให้กับคุณย่านะครับ อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง ต้นข้าวก็คือหัวหน้าครอบครัวเลยทีเดียวนะครับ น้องต้นข้าวได้มาไกลมากๆ ได้รับความรัก ความเมตตาจาก FC แฟนคลับของรายการ และเป็นการเดินทางในการครองแชมป์มาถึง 55 สมัยที่ไม่ธรรมดา โดยมีครูนิวและคุณย่านะครับ เป็นที่ปรึกษาตลอดเวลา และทาง FC แฟนคลับทุกท่านได้เห็น เพลงที่น้องต้นข้าวนำมาใช้ในการป้องกันแชมป์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ แม่ผึ้งก็เป็นแรงบันดาลใจมาตั้งแต่เล็กๆ โดยเฉพาะในเรื่องในการร้องเพลง แม้จะอ่านหนังสือไม่ออก แต่ก็ชอบในการร้องเพลง และฟังเยอะๆ ร้องตาม พอโตขึ้นในเรื่องใช้ชีวิต ก็อยากจะสู้เหมือนกับแม่ผึ้ง มีความมุ่งมั่น มีความฝัน และจะสู้จนได้เป็นราชินีเพลงลูกทุ่ง เป็นไอดอลที่หนูรักมากๆเลย และนี่ก็คือคำพูดของน้องต้นข้าวสุปรียา ที่ได้พูดไว้บนเวทีเมื่อล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ต่อมานะครับ คุณพ่อไกรสร หรือคุณพ่อของคุณเพชรนะครับ ได้ออกมาโพสต์ข้อความบน Facebook โดยระบุข้อความดังนี้นะครับ การที่เราได้ถ่ายรูปคู่กับศิลปินที่กำลังมาแรง หรือที่มีชื่อค้างฟ้าอยู่ หรือศิลปินที่ดังตลอดกาลและศิลปินใหม่ที่ใฝ่ฝันอยากมีชื่อเสียง ก็เป็นการให้เกียรติในฐานะเจ้าภาพจัดงานไม่เสียหาย ที่เราจะไปขอถ่ายรูปด้วย และเพชรก็ทำแบบนั้นมาตลอด เพชรให้การต้อนรับน้องต้นข้าวเป็นอย่างดี และน้องก็เก่งมาก น้องจะเอารูปแม่ผึ้งไปใช้ ในการที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีป๋าส่งเสริม และยินดีเลย แต่จริงๆ ไม่ใช่ความคิดของน้องที่จะโปรโมท อย่างไรน้องก็มีใจรักแม่ผึ้งเท่านั้น ผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังต่างหากที่ช่วยกันคิดกันทำป๋าก็ว่าสุดยอดแล้ว และเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง ใครที่บอกว่าเอารูปแม่ผึ้งไปใช้ไม่เหมาะสมไม่เห็นด้วย วงเล็บกี่โมง ถ้าป๋าและเพชรยินดี ก็ไม่ควรมีหน้าไหนต้องมาเผือก และนี่ก็คือข้อความที่พ่อไกรสรได้ระบุอย่างชัดเจนสำหรับการนำภาพของแม่ผึ้งไปใช้นะครับ และยินดีหากนำไปเป็นต้นแบบสำหรับศิลปินคนรุ่นใหม่ที่ใฝ่ฝันอยากมีชื่อเสียง ซึ่งเป็นการให้เกียรติทั้งคุณพ่อไกรสรคุณเพชร และแม่ผึ้งด้วยนะครับ โดยคุณเพชรเองก็ให้การต้อนรับน้องต้นข้าวเป็นอย่างดี และชื่นชมว่าน้องต้นข้าวเก่งอีกด้วยนะครับ โดยเป็นการโปรโมทให้กับน้องต้นข้าวอีกทาง และคุณพ่อไกรสรคือคนที่สุดยอดและใจกว้างมากๆ หลายคนต่างชื่นชม และ FC แฟนคลับหลายท่านนะครับ ต่างมาแสดงความคิดเห็นบน Facebook ของคุณพ่อไกรสรโดยระบุข้อความดังนี้นะครับ ใช่เลยครับพ่อ ภูมิใจแทนครอบครัวของน้องต้นข้าวด้วยครับ พ่อคิดถูกแล้วครับ เพราะเพลงของแม่ผึ้งเป็นสมบัติของชาติ การที่น้องนำเพลงของแม่ผึ้งมาร้อง เป็นการสนับสนุนให้กับคนรุ่นใหม่ ที่ไม่เคยฟังเพลงแม่ผึ้งได้รู้จักแม่ผึ้งว่าทำไม ถึงยกย่องให้เป็นราชินีลูกทุ่ง และน้องก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดี เราควรต้องสนับสนุนน้องครับ และนี่ก็คือความคิดเห็นของ FC แฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นในครั้งนี้นะครับ และสิ่งที่คุณพ่อไกรสรท่านอยากเห็นก็คือ ศิลปินคนรุ่นใหม่ที่ยังคงรักและรำลึกถึงแม่ผึ้ง แม่ผึ้งก็คือต้นแบบที่ดีของการใช้ชีวิต มีความอดทน ความพยายามสูง แม่ผึ้งคือต้นแบบของคนรุ่นใหม่ ศิลปินคนรุ่นใหม่ควรเอาแบบอย่าง กว่าจะประสบความสำเร็จ จะต้องมีความพยายาม ถึงแม้จะเจอกับอุปสรรคต่างๆ แค่ไหน ก็จะต้องผ่านไปให้ได้ เพราะความสำเร็จอยู่ที่ความมุ่งมั่น และตำนานแม่ผึ้งจะเป็นที่จดจำตราบนานเท่านาน และนี่ก็คือข้อความที่คุณพ่อไกรสรได้โพสต์บน Facebook เมื่อล่าสุดที่ผ่านมา และถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆ ที่น้องต้นข้าวได้ไปร่วมงานรำลึก 33 ปี แม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ในครั้งนี้นะครับ และในวันนี้นะครับ น้องต้นข้าวก็ยังมีคิวงาน ร้องเพลงที่วัดทับกระดาน ในงานรำลึก แม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ในเวลา 20 นาฬิกาไปจนถึง 20 นาฬิกา 40 นาที FC แฟนคลับทุกท่าน ตามไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวกันเยอะๆนะครับ แล้วมาปิดท้ายกับข่าวดี กับคิวงานล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตไปหมาดๆในวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2568 นี้ เตรียมพบกับศิลปิน จากรายการดวลเพลงชิงทุน น้องต้นข้าวสุปรียา และพบกับคอนเสิร์ตสอนสุพรรณโชว์สิริโชคกล้วยแขกสอนสุพรรณและบอลเชิญยิ้ม ตั๊กบริบูรณ์แฟมิลี่กระรอกเชิญยิ้ม หลุยเชิญยิ้ม หมิวสรุตา ชุดใหญ่ ศิลปินโบซูเปอร์วาเลนไทน์เวที แสงสีเสียง จอ LED สุดอลังการ และนางรำสาวสวยเต็มเวที ในงานฉลองประจำปี วัดนักบุญ อันโตนิโออำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี และ FC แฟนคลับทุกท่าน ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ตามไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวกันเยอะๆนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารใหม่ๆ ที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ และต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมตลอดเรื่อยมานะครับ สวัสดีครับ